สวัสดีค่ะสำหรับก้าวแรกสู่ Forex นะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Forex คืออะไร Forex ย่อมาจาก Forex Exchange คือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ เป็นตลาดที่มีเงินหมุนเวียนมหาศาลในแต่ละวัน เราสามารถทำกำไรจากตลาดนี้ได้อย่างไร อย่างเช่น ซื้อถูกขายแพงอย่าง 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ 35 บาท เราคาดว่าในอนาคต มูลค่าจะขึ้นไปถึง 36 บาท เราก็ทำการซื้อในราคา 35 แล้วก็นำไปขายในราคาตอนแพงคือ 36 บาท เราจะได้กำไร 1 บาท นี่คือวิธีการทำกำไรจากตลาด Forex โดยเราจะวิเคราะห์กราฟ หรือแนวโน้มของตลาดว่าเป็นอย่างไร แปรผันตาม demand และ supply ในช่วงเวลานั้นๆ คู่เงินและทรัพย์สินหลักในตลาด Forex มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ USD ดอลลาร์สหรัฐ EUR ยูโร GBP ปอนด์สเตอร์ลิง AUD ดอลลาร์ออสเตรเลีย CAD ดอลลาร์แคนาดา CHF ฟรังก์สวิส JPY เงินเยนญี่ปุ่น และ NZD ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ 8 สกุลเงินนี้เป็น 8 สกุลเงินที่นิยมทำการซื้อขาย แลกเปลี่ยน หรือทำการเทรดค่ะ และอีกหนึ่งตัวที่เราลืมไม่ได้ก็คือ XAU USD นะคะ ก็คือทองคำนั่นเอง เราสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง เนื่องจากเป็นการจับคู่ของสกุลเงิน ในปัจจุบันมีวิธีการเทรดการทำกำไรแบบสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย ผ่านตัวกลางคือโบรกเกอร์ เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟนต่างๆ และมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราสามารถทำการเทรด Forex ผ่านกราฟ Buy ในราคาที่ต่ำ และกด Sell ในราคาที่สูง เพื่อทำกำไรได้ทั้งสองฝั่ง ข้อดีของการเทรด Forex จันทร์ถึงศุกร์ตลาดเปิด 24 ชั่วโมง ปิดเฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ สามารถเก็งกำไรได้ทั้งสองทิศทาง ขาขึ้นและขาลง อยู่ที่ไหนก็สามารถทำกำไรได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ แค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถเทรด Forex ได้แล้วนะคะ ไม่จำกัดการเข้าเทรดต่อ 1 วัน คุณสามารถเทรดกี่คู่ก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่ในส่วนของจำนวนเงินในพอร์ตของคุณ แต่ว่าในการลงทุนทุกอย่างนะคะ มีความเสี่ยง สามารถล้างพอร์ตกันได้เลยนะคะ หรือเหลือเงินเป็นศูนย์ได้ แต่ตรงนี้เราต้องมีการเรียนการสอนและการคำนวณ Money Management ที่สามารถเทรดได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องกลัวพอร์ตแตกเลยค่ะ แต่ว่าตรงนี้ทางคอร์สของเรามีการเรียนการสอนทางออนไลน์ผ่านซูมทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเจาะลึกเทคนิคต่างๆด้วยนะคะ ที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโค้ชบัวพาเทรดด้วยนะคะ